สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงรายวันกันนะ โดยพี่บุ๊จะดูไพ่ตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์เช่นเดิมนะคะ ถ้าคุณเกิดวันพฤหัสและไม่อยากฟังของคนอื่นลากเลื่อนไปได้เลยนะ พี่บุ๊จะทำเป็นอินเด็กซ์ไว้ให้ด้วยนะคะ
3, 2, 1.
ชาวอาทิตย์คะพลังงานของชาวอาทิตย์วันนี้นะ ได้เป็นไพ่นี้เลยนะจ๊ะไพ่ชาลอตไพ่ชาลอตเนี่ยจะหมายถึงว่าคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงาน การดูแลความรู้สึกจิตใจคนที่คุณทำงานนะ และจะเป็นวันที่คุณจะต้องใช้พลังชีวิตไปในเพื่อของการเดินทาง การดูแล การต่อสู้เป็นหลักเลยนะคะ เรื่องการเงิน การเงินได้ไพ่10ไม้เท้านะ การเงินแบบนี้จะมีความรู้สึกว่าคุณจะแบกภาระในการดูแลในเรื่องการเงิน อาจจะต้องใช้จ่ายหลายอย่างมากมายเลยนะคะ ก็ทำใจเย็นๆร่มๆไว้นะ เพราะพลังงานชีวิตแบบนี้เนื่องจากว่าคุณใส่ใจคนอื่นนะคุณจะเป็นคนที่หาเงินเพื่อดูแลคนอื่นมากกว่านะคะ เรื่องของการงานจริงๆเนี่ยใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยงามใครที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง ใครที่เกี่ยวข้องกับการทำอะไรให้มันดีขึ้น รวมทั้งอาหารการกินได้ด้วยนะคะ จะถือว่าการงานของคุณเนี่ยไม่เหนื่อยยากและใช้ชีวิตได้อย่างการงานไม่เหนื่อยหนักนะ มาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าคุณได้รับการยอมรับจากคนที่คุณรักแล้วแหละ ก็ถือว่าความรักแบบนี้มีความแฮปปี้มีความสุขนะคะ และบทสรุปนะบอกแบบนี้ว่า ถึงคุณจะเป็นคนเก่งก็จริงนะคะ คนที่ได้ไพ่ชาลอตเนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองอยู่แล้ว แต่ความเชื่อมั่นเนี่ย ถ้าเราเปิดใจรับฟังคนอื่น คุณเป็นคนมีปัญญาดีอยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นในการที่เราเปิดใจรับฟังคนอื่นอย่าดื้อดึงจนเกินไปนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่โอเพนรับฟังคนอื่นและนำไปปรับใช้ได้อย่างดีเลยนะสำหรับชาวอาทิตย์ค่ะ ชาวจันทร์พลังชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมากนะ อยากจะใช้ชีวิตให้แบบว่าเหมือนกับอยู่ในที่ที่ตัวเองมั่นใจและปลอดภัยทำอะไรแบบ safety ไว้ก่อนอย่างนี้นะ มาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอก อาจจะใช้จ่ายไปเพื่อการดูแลความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้าชาวจันทร์เป็นผู้หญิงคะ คุณจะมีคนเข้าคอยดูแลและอาจจะชวนคุณไปทานอะไรนะคะ มีคนเข้ามาดูแลในเรื่องการเงินได้นะคะ ส่วนเรื่องการงานสำหรับชาวจันทร์ การงานของคุณวันนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำงานไม่ดีอย่างที่ความคิดที่คุณตั้งใจไว้นะคะ บางครั้งเนี่ย คือคุณอาจจะตั้งใจในการทำและพิถีพิถันในการดูแลงานนะพออะไรที่มันไม่ได้ดังใจนะคุณก็อาจจะแบบรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้นะคะกับอีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานดีนะแล้วก็มีคนมาขอช่วยเหลือขอความช่วยเหลือให้คุณช่วยเขาในการทำงานก็ได้เช่นกันนะคะมี2อย่างนะในเรื่องของการงานนะคะมาในเรื่องของความรักนะความรักชาวจันทร์วันนี้ความรักของคุณเนี่ยถ้าคุณยังเป็นโสดแล้วก็เป็นตัวเลือกของเขานะคะยังเป็นตัวเลือกอยู่เขายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกคุณแบบนี้เป็นหนึ่งในผู้ลงแข่งขันทางด้านความรักนะมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณสูงมากเลยนะคะ แต่วันนี้บทสรุปสุดท้ายของคุณเองนะจะเป็นเรื่องของความที่คุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมากกว่านะจะเป็นคนที่จะทำอะไรก็ยังลังเลอยู่นะคะการลังเลเนี่ยมันแก้ได้โดยวิธีเดียวนะคะคือเราจะต้องหาข้อมูลให้มันมากแก้นิสัยในเรื่องแบบนี้นะคะแล้วทุกอย่างมันจะตัดสินใจได้นะอย่าเพิ่งลังเลอะไรอย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้นะหาข้อมูลไว้เยอะๆก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ ชาวอังคารวันนี้พลังชีวิตของชาวอังคารนะคะถือว่าจะเป็นวันที่คุณสามารถใช้ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณสามารถสร้างความสมดุลในตัวเองได้และเวลาคุณจะพินิจพิเคราะห์อะไรคุณจะใช้หลักการและเหตุผลเป็นหลักนะแต่ว่าในการทำอะไรคุณก็ยังสามารถที่จะใช้ศิลปะในการประนีประนอมพูดจาพูดคุยกับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของการเงินนะการเงินเนี่ยถือว่าชาวอังคารคุณสามารถใช้จ่ายเงินไปเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวการไปต่างประเทศก็ได้นะหรือบางคนอาจจะใช้จ่ายไปเพื่อการซื้อทรัพย์สินได้นะคะทรัพย์สินที่เป็นอสังหาเก็บไว้และบางคนอาจจะไปในเรื่องของการศึกษาหาความรู้การเติมเต็มความรู้สึกตัวเองได้นะในเรื่องของการเงินไม่ได้เสียหายการใช้จ่ายก็เพราะว่าคุณมีอยู่แล้วถึงใช้จ่ายไปนะไม่ได้ว่าใช้จ่ายโดยที่คุณไม่มีเงินนะคะเรื่องของการงานได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะการงานแบบนี้ถือว่าคุณยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดูแลการงานได้เป็นอย่างดีและใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคุณจะยังสามารถบริหารเงินให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะก็อยู่ในระดับการบริหารที่เป็นคนที่บริหารนะไม่ใช่นักปฏิบัตินะคะเป็นคนที่ต้องออกเป็นแนวความคิดมากกว่านะส่วนเรื่องของความรักหรออุ้ยความรักได้ไพ่นี้เลยอย่างนี้ความรักของคุณเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาให้มันมีความเข้มแข็งได้แล้วนะคะ ถ้าเรารักใครคุณอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาก็สามารถทำได้เลยนะบทสรุปของคุณวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยสติปัญญาของตัวเองนะคะก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่คนอื่นเชื่อมั่นในความสามารถของคุณด้วยเช่นกันคนอื่นอาจจะเข้ามาขอคุณช่วยไขปัญหาให้เขานะคุณก็จะมีความเมตตาและดูแลช่วยเหลือคนอื่นพื้นฐานชาวอังคารเป็นคนที่ขยันและขันอาสาอยู่แล้วนะคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกว่ามีความเมตตาและช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะ ชาวพุธคะพลังงานชีวิตของชาวพุธวันนี้เป็นไพ่สามดาบนะไพ่สามดาบจะสื่อแบบนี้ว่าอย่าใจร้อนนะคะคุณอาจจะมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมานะทำให้พลังชีวิตวันนี้อาจจะ คือมันจะมีลักษณะเหมือนกับว่าเราเองก็จิตใจเราอาจจะยังไม่เข้มแข็งพอที่จะต่อสู้อะไรนะและคุณก็ยังถ้าวันนี้ใช้ความรู้สึกของความใจร้อนเข้าไปอีกจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยโหวันนี้ยิ่งบาดเจ็บรวดร้าวใหญ่เลยนะเรื่องของการเงินมีโอกาสโชคดีเลยนะคะสามารถที่จะได้เงินในลักษณะตกเบิกคือคุณไม่คิดว่าคุณจะได้ก็สามารถได้กลับมาด้วยเช่นกันนะในเรื่องของการงานวันนี้การงานจะยังติดขัดไม่เป็นอย่างที่ใจคุณคิดนะคะการที่ไม่เป็นอย่างใจคุณคิดอาจจะเป็นแบบนี้ว่าคุณมองหลายสิ่งหลายอย่างเป็นปัญหาได้นะหรือปัญหาอุปสรรคเข้ามารายล้อมตัวคุณมากมายจนคุณไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาตรงไหนเป็นอย่างแรกนะค่อยๆทำไปนะคะปัญหาอาจจะมีมากกว่าแต่เราก็ต้องค่อยๆแก้ไปทีละปมนะในเรื่องของความรักก็ดีนะคะคุณยังมีไฟที่จะดูแลและคุณจะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะวันนี้ไม่ได้มีเรื่องรักแทรกเข้ามาเลยนะบทสรุปนะคะชาวพุธถึงแม้วันนี้พี่บุ๊จะบอกพลังงานชีวิตของคุณไม่ดีนะคะแต่ขอให้คุณแก้ด้วยการที่บ่อยครั้งที่เราจะต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่เริ่มต้นใหม่เช่นเหมือนให้นึกถึงเด็กอะค่ะสมัยที่เราเด็กๆเนี่ยเวลาเราเดินหัดเดินแล้วเราล้มไปใช่ไหมเราก็แค่ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินต่อโดยไม่ได้แบบว่าคิดอะไรแล้วก็มีความสนุกกับทุกสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตนะถึงแม้บางอย่างคุณล้มไปคุณเจ็บแต่คุณก็ยังพยายามลุกขึ้นเดินก้าวเดินต่อไปก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ชาวพฤหัสคะพลังชีวิตของคุณวันนี้ยังมีความที่กระตือรือร้นมีความเป็นเด็กที่จะใส่ใจอยู่นะคะและเวลาที่คุณตั้งใจจะทำอะไรคุณก็จะดูแลสิ่งนั้นจับสิ่งนั้นไว้แล้วก็ดูแลมันไปถือว่าวันนี้พลังงานชีวิตของคุณจะ ลดทอนลงมาไม่ใช่เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากมาย คือในความเป็นผู้ใหญ่ยังมีความผสมความเป็นเด็กอยู่ในที ก็คือสนใจที่จะอยากรู้สิ่งไหนก็จะจับสิ่งนั้นไว้ให้มั่นนะคะ พลังงานชีวิตอย่างนี้ถือว่าดีเลยนะมาในเรื่องของการเงินนะ การเงินชาวพฤหัสคะวันนี้การเงินเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับก่อนหน้านั้นต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเรื่องการเงินทำไมเหมือนกระเป๋าเงินฉีกเลยเชียวแหละ หรือบางคนนะคะจะจ่ายเงินไปเพื่อการดูแลสุขภาพตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะคะ และบางคนที่เคยให้คนอื่นยืมเงินนะคะ วันนี้จะรู้สึกว่าคุณถูกเชิดเงินนะคะ ระวังไว้นะ เรื่องการเงินทองเนี่ยไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ส่วนเรื่องการงานนะ การงานวันนี้จะเป็นการทำงานที่ใช้เทคนิคและชั้นเชิงสูงมากนะ อย่าทำงานแบบเป็นโรงงานไม้บรรทัดทำไม่ได้เลยนะคะ จะทำอะไรเหมือนเวลาที่เราจะไปดีลงานเนี่ย จะต้องคิดก่อนเลยว่าเราจะคุยกับคนคนนี้ยังไงนะ เพราะพูดกันตรงๆนี้อาจจะได้คำตอบที่ผิดหวังขึ้นมาได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยพี่บุ๊บอกแล้วว่าอย่าทำงานแบบง่ายๆ ทำงานแบบเป็นรูทีนไม่ได้นะ ไม่เช่นนั้นคนอื่นเขาจะขโมยผลงานจากคุณไปนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะ ความรักเตือนเลยนะคะ ชาวพฤหัสวันนี้ใจร้อนมากนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งมีสูงมากเลย แต่พื้นฐานชาวพฤหัสเป็นคนที่มีหลักการนะ เจ้าหลักการแล้วก็มีเหตุผลนะคะ ก็เพราะฉะนั้นความที่ใจร้อนอาจจะน้อยนะ แต่มันก็เรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ก็มีโอกาสที่แฟนคุณอาจจะใจร้อนได้เช่นกันนะคะ ก็ให้รับมือกับความอารมณ์เบี่ยงวีนของเขานะ วันนี้บทสรุปนะวิธีการแก้ไขนะคะ บางอย่างอาจจะต้องรั้งตัวเองไว้นะคะ การหยุดอยู่กับที่แล้วไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเนี่ย มันรู้สึกทรมานแหละ เราอยากจะทำแต่มันยังทำไม่ได้ แต่ในเรื่องของการที่เราจำเป็นจะต้องหยุดรอเนี่ย มันเป็นการฝึกความอดทนนะคะ เมื่อไรที่เรารู้จักหยุดรอได้ เราจะรู้จักว่าจะเข้าไปจังหวะไหนดีนะ ชาวศุกร์คะพลังชีวิตของคุณวันนี้ได้เป็นไพ่จักรพรรดิเลยนะ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยคุณมีไฟที่จะทำอะไรมากมาย และการทำของคุณจะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว คุณเหนื่อยยอมเหนื่อยทำทุกอย่างให้คนอื่นเป็นหลักนะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยแต่คุณก็จะรู้สึกว่ามีความภูมิใจนะทำให้คนอื่นมีความสุขเหนื่อยเพียงไหน คุณก็จะรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองนะคะ และมาในเรื่องของการเงินนะ การเงินแบบนี้นะคุณสามารถสร้างเงินได้เลยนะคะสร้างได้จากความสามารถของคุณนะไพ่แปดเหรียญขึ้นมาซึ่งเขาบอกว่าสามารถเล่นหุ้นและได้กำไรนะจริงๆไม่จำเป็นต้องเล่นหุ้นนะคะทำอะไรคุณก็สามารถทำได้นะแต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลากับมันหน่อยนะคะการที่จะสร้างเงินไม่ได้อยู่ดีๆแล้วโชคช่วยนะจะอยู่จากฝีมือของคุณเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องของการงานนะการงาน ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้าคุณทำงานได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่คุณเหมาะกับการที่จะไม่ใช่นักปฏิบัติคุณควรจะเป็นคนที่ดูแลในภาพรวมและคอยกำกับการทำงานของคนอื่นซึ่งคุณจะมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะแล้วก็นำคนอื่นไปยังจุดหมายที่ทำไว้ได้นะคะสามารถไปถึงจุดหมายได้นะก็กำหนดเป้าหมายให้คนอื่นและคุณก็คอยตบๆให้มันไปในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะในเรื่องของความรักได้อัศวินถือไม้เท้านะคุณก็ยังมีความแบบ เรียกว่าอาจจะต้องเดินทางไปพบคนที่คุณรักนะคะและเวลาที่ไปแล้วมันมีความสุขไหมมันมีความสุขความรักมันจะต้องมีการทุ่มเทบ้างนะคะมีโอกาสที่เราจะได้พบกับคนรักนะแต่มันไม่ใช่การที่เขาจะมาหาคือคุณจะต้องไปหาเขานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้บทสรุปนะสิ้นวันเนี่ยจริงๆแล้วบางครั้ง ไพ่แบบนี้จะไพ่เดอะฟูอะค่ะมันจะเป็นความสนุกในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะก็จะมีความที่กล้าที่จะทำอะไรได้ด้วยขอให้ใส่ความสนุกเข้าไปในทีนะคะเพราะ วันนี้พื้นฐานของคุณเนี่ยพลังชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไพ่จักรพรรดินะและพอวิธีการแก้ไขเนี่ยเนื่องจากว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าจะต้องดูแลคนอื่นจริงๆแล้วคุณสามารถกลับมาหาความสุขสนุกให้กับตัวเองตื่นเต้นในสิ่งที่ทำได้นะคะอย่างนี้จะทำให้ชีวิตคุณมี balance สมดุลมากขึ้นนะ ชาวเสาร์คะพลังชีวิตของคุณได้ไพ่สี่ถ้วยนะพลังชีวิตแบบนี้มันเป็นลักษณะแบบว่าเบื่อหน่ายยังไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะอยู่แบบอย่างเซ็งๆอะไรอย่างเงี้ยพลังชีวิตแบบนี้ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในเรื่องของพลังชีวิตและไพ่บอกว่าเอาเป็นที่ทางแก้นะคะทางแก้คือทุกอย่างที่มีปัญหานะคุณจะต้องกระตือรือร้นลุกขึ้นมาและ fighter มันนะคะไม่ใช่รู้สึกว่าอะไรตายอยากจริงๆแล้วชาวเสาร์คะคุณเป็นคนที่อึดอดทน อดทนสูงมากนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยคุณเป็นคนที่นิ่งและอดทนนะ แต่ทำไมวันนี้พลังชีวิตอาจจะดู drop ลงไปนะไพ่เตือนว่าให้ลุกขึ้นมาและกลับมาเป็นคนเดิมที่เป็นนักสู้และกล้าเผชิญปัญหาทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของการเงินไพ่ราชินีพระจันทร์อย่างเงี้ยมันย่อมเห็นเงินได้อยู่แล้วนะคะ การเงินจะได้จากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะ และการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานครีเอทีฟสร้างสรรค์นะคะ จะทำได้ดี รวมทั้งอาหารการกินก็ทำได้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทำได้หมดอยู่แล้วนะคะ ส่วนเงินจะได้มาเยอะมากไหมอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่มันยังมีเงินเข้ามาให้คุณนะคะ การเงินเห็นเงินเนี่ยย่อมดีกว่าไม่เห็นอยู่แล้วนะ มาในเรื่องของการงานนะ การงานอย่างเนี้ยคุณยังเป็นคนที่กระตือรือร้นและมีความ active ที่จะทำงานนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร คุณก็ยังรู้สึกสนุกกับการทำงาน ทำไมพลังชีวิตมันถึงไม่ดีล่ะ มันเหนื่อยล้าจากวันก่อนหรืออะไร คนเข้ามาอยากให้แบบ คือเขาจะมาช่วยคุณ คุณก็เลือกที่จะปฏิเสธเขาซะด้วยซ้ำไปนะ รู้แล้วแหละ เป็นเรื่องของความรักนี่เองนะคะ ความรักที่มันดูเงียบเหงาซบเซามาก ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะรู้สึกว่า ยังเป็นโสดอยู่นะคะ คือยังเลือกมากนะ ก็เลยรู้สึกว่าใช้ชีวิตโสดจะดีกว่านะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ถึงแม้คุณจะมีคู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนกับแยกกันอยู่อะต่างคนต่างใช้ชีวิตโลกของตัวเองมากกว่า บางคนจะแยกตัวไปเพื่อศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งมันก็ดีนะคะ ความรักถ้าเราอยู่กันนานมันจะกลายเป็นเพื่อนกันมากกว่านะ ก็ต้องเข้าใจในมุมนี้ว่าเราเกิดมาแบบต่างคนต่างมีที่มาไม่เหมือนกัน ก็จะต้อง มีสเปซว่างสำหรับกันและกันด้วยนะคะ วันนี้จะมีแค่พลังชีวิตนะที่มีปัญหานะคะ fighter ขึ้นมาให้ได้นะคะ กลับมาเป็นนักสู้ผู้อึดและอดทนเช่นเดิมค่ะ วันนี้พี่บูได้อ่านดวงรายวันไปครบ 7 วันแล้วนะคะ ใครดวงดียินดีด้วยค่ะ ใครดวงแย่เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะ แล้วมันจะผ่านพ้นไปค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ